คือว่าคนเฮาก็ทำมาหากิ๋นเหมือนกั๋นหมด ใผก็ต้องใจ้ว่าไปเซาะลักเซาะจกจะเยียะอ้าย คือหมู่น้องก็ทำมาหากิ๋นสุจริตอะ อ้ายบ่มี อ้ายยังบ่มาขอตรงๆ ก็ได้ บ่ต้องมาลักมาจกจะเยียะเจ้า อู้เถิงนะ แต่มีมือมีตี๋นเซาะทำมาหากิ๋นเต๊อะเจ้า แต่มีมือมีตี๋นเซาะทำมาหากิ๋นเต๊อะเจ้า
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็เป๋นเสียงจากเจ้าของร้านนะครับ ตี้กลั่นออกมาจากความฮู้สึกนะฮะ ว่ามันเกิดอะหยังขึ้นครับกับบ้านนี้เมืองนี้นะฮะ โจรมาชุกชุมเหลือเกินนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นั้นก็เป๋นภาพจากกล้องวงจรปิดตี้เก็บภาพของคนร้ายได้ย่องเข้ามาในก๋างดึกนะครับ แล้วก็เปิดเก๊ะเอาของมีค่าภายในเก๊ะของร้านไป เราไปติดตามข่าวนี้ครับ พร้อมกับเรื่องราวทั้งหมดตี้เกิดขึ้น และรับฟังจากปากของหลานเจ้าของร้านกั๋นครับ
สนับสนุนข่าวโดย กฟผ. นวัตกรรมพลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ลำปางรีสอร์ทแกรนด์วิลเลจ แต่งครบจบเข้าอยู่ได้ทันที ทำเลดีที่สุดในจังหวัดลำปาง ลำปางรีสอร์ท ห้องพัก ร้านอาหาร ห้องสัมมนา ห้องจัดเลี้ยง บริหารงานโดย คุณณรงค์ พินทิสืบ ร้าน CTK ออกแบบติดตั้งงานสแตนเลสทุกชนิด
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตี้เฮาหันเมื่อสักครู่นี้ครับ ภาพเหตุการณ์นั่นก็เป๋นคลิปชายนะฮะ คนนึ่งตี้มีฮอยสักอยู่ตังหลังนะครับ ได้ปีนฮั้วเข้ามาขโมยเงินและก็บุหรี่นะฮะ ซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนครับ อย่างตี้เฮาหันตรงนี้แหละฮะ ซึ่งบริเวณร้านตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ตี้บ้านทุ่งโค้งนี่นะครับ ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมืองลำปาง ก็จะมีนางสาวปางทิพย์ ฟูวุฒิฮะ เป๋นหลานสาวของเจ้าของร้าน ก็ได้ออกมาเปิดเผยกับนักข่าวลำปางโพสต์เฮานี่ครับ ตี้ลงพื้นที่กั๋นนั้นวันนี้นะฮะ เล่าหื้อฟังว่าร้านของป้าแกนั่นนะครับ เปิดเป๋นร้านจำหน่ายขายลาบ ขายซ่า ขายเครื่องดื่มนะฮะ อาหารบุหรี่นะครับ วันตี้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์ เป๋นคืนวันตี้ 20 มิถุนายนตี้ผ่านมา ต๋อนนั้นก็ยังคงบ่นอนนะฮะ ได้ยินเสียงหมาเห่า คือบ้านของแกนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะมีบริเวณอยู่พอสมควรนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าของบ้านนั่นก็แป๋งเป๋นเพิงนะครับ สร้างเป๋นร้านขายลาบซ่าขึ้นมา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของร้านนั่นมันก็เป๋นทุ่งนานะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งชาวนานะครับ เปิ้นก็จะไปต๋อนก๋างคืน เปิ้นจะไปสูบน้ำเข้านาครับ อะหยังกั๋นก้ายนะครับ เดินไปเซาะหอยเซาะเขียดก๋างคืน ก็เอาไฟฉายเนี่ยส่องอยู่ในนานั่นนะครับ หมามันก็เห่า เห่า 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 เห่านะครับคุณผู้ชมครับ ก๋างคืน ก๋างดึกคืนนั้นนะฮะ เปิ้นก็คิดว่านะครับ ต๋อนแรกว่าคิดว่าหมามันอาจจะเห่าจาวนา
ตั้งแต่ต๋อนตะคืนเนาะเจ้าเนาะ ต๋อนก๋างคืนประมาณ 4 ทุ่มอย่างเนี้ยเจ้า 4 ทุ่ม 4 ทุ่มนิดๆ คือว่าก็ยังบ่ได้หลับกั๋นเตื้อเอี้ยเนาะเจ้าเนาะ ก็นอนเล่นโทรศัพท์อย่างกั๋นอี้อยู่ ก็ได้ยินเสียงหมาเห่า หมาเห่าแบบเห่ามากเลยนะเจ้า เหมือนเห่าคนเห่าอย่างเงี้ย แต่ว่า เนาะ ก็บ่ฮู้เรื่องว่าเกิดอะหยังขึ้น ก็ว่าจะใด เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮากึ๊ดว่าช่วงเนี้ยมันหน้าต้งหน้านา กึ๊ดว่าเปิ้นมาผ่อน้ำกา ส่องนกส่องหนูกา เอี้ยเจ้า เพราะมันจะเป๋นประจ๋ำอยู่แล้วตี้ ถ้าหมาเฮาหันไฟฉาย มันก็ตึงจะเห่าเอี้ยอี้นะ แล้วเฮาก็จะออกมาผ่อ เอิ้น ทำเป๋นเอิ้นหมาเฮาเหีย กู้เตื้อมันก็บ่มีหยังอี้นะ แล้วพอตื่นเจ๊ามา ป้าหันเกะตรงเนี้ยมันเปิด ก็ยังกึ๊ดว่า เออ ลุงก็ถ้าจะเปิดละไว้ แกก็ยังไปเดือดหื้อกั๋นเอี้ยเจ้า และทีนี้มาผ่อไปขวายๆ เอิ้มใจ้ มีฮอยตี๋น ฮอยตี๋นตี้ข้างก๋ำแปงนี่เนาะเจ้าเนาะ ก็เลยว่า เออ ถ้าจะแม่นนะ โจ๋รเข้าบ้านอี้เนาะเจ้าเนาะ พอทีนี้ก็เลยฮู้ว่าโจ๋รเข้ามาปุ๊บ ก็เลยแจ้งความ แจ้งความบอกผู้ใหญ่ก่อน ผู้ใหญ่ก็เลยบอกสายตรวจเนาะ สายตรวจก็แจ้งความหื้อร้อยเวร แล้วเฮาก็เลยมารีกล้องวงจรปิดผ่อกั๋น เออ แม่นแต๊ เป๋นคนนี้แต๊อี้นะเจ้า เจ้า มันอ้าไว้อี้เลยอ้าย อ้าไว้อี้
และเมื่อเจ๊านี่ครับ ช่วงประมาณสัก 11 โมงครับ เจ้าหน้าที่สืบสวน สภ.เมืองลำปาง ก็ได้เดินทางกั๋นไปตี้ร้านลาบประเสริฐนี่นะครับ เมื่อตำรวจไปถึงครับ ก็ได้ตรวจสอบกับกล้องวงจรปิดครับ แล้วก็เก็บภาพของคนร้ายตี้ก่อเหตุลักทรัพย์ในครั้งนี้ ซึ่งกล้องวงจรปิดนั้นก็บันทึกภาพได้อย่างชัดเจนนะฮะ เบื้องต้นนั้นนางสาวปางทิพย์ได้ปาเจ้าหน้าที่เดินไปผ่อนะครับ จุดของภาพกล้องวงจรปิด แล้วก็จากการสอบสวนนะครับ พบว่ากล้องซึ่งติดอยู่ภายในร้านนั้นบันทึกภาพได้ แล้วก็มีรูปพรรณสัณฐานนะครับ รวมถึงฮอยสักนั่นเต็มแผ่นหลังเลยฮะ อายุประมาณ 30 ปี๋ คลับคล้ายคลับคลาว่าจะก่อเหตุมาหลายพื้นที่ครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยได้นำภาพของคนร้ายจากกล้องวงจรปิดไปเป๋นหลักฐาน และก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดตี้มีก๋านก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์นั้นในละแวกใกล้เคียงมาเปรียบเทียบหื้อกับผู้เสียหายดูนะครับ ปรากฏว่ายืนยันตรงกั๋นครับว่าภาพคนร้ายคนนี้นะครับ บ่ใจ้ก่อเหตุแค่ร้านนี้ร้านเดียวฮะ ไล่ตระเวนก่อเหตุหลายพื้นที่ครับ
เนาะ คือว่าคนเฮาก็ทำมาหากิ๋นเหมือนกั๋นหมด ใผก็ต้องใจ้ว่าไปเซาะลักเซาะจกจะเอี้ยอ้าย คือหมู่น้องก็ทำมาหากิ๋นสุจริตอะ อ้ายบ่มี อ้ายยังบ่มาขอตรงๆ ก็ได้ บ่ต้องมาลักมาจกจะเอี้ยเจ้า อู้เถิงนะ แต่มีมือมีตี๋นเซาะทำมาหากิ๋นเต๊อะเจ้า
แล้วสมมุติคนอื่นตี้ได้ฮับความเดือดร้อนจากโจรคนเนี้ย ตั๋วจะบอกเขาจะใด ว่าต๋อนนี้ต้องระวังตั๋วนู่นนี่นั่นจะใด
ก็อยากหื้อแบบว่า ร้านก๊าหรือว่าบ้านอะหยังก็จ้างเนาะเจ้าเนาะ เพราะบ่าเดี่ยวขโมยขโจรมันนัก แล้วก็อยากหื้อ อย่างตี้ดีตี้สุดอะ กล้องวงจรปิดเนี่ยเจ้า ติดไว้เต๊อะเจ้า มันจะกี่ร้อยกี่ปันก็จ้าง ติดไว้เต๊อะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็หลักฐานเนี่ยเจ้า เผื่อมันมีเหตุก๋ารณ์มันเกิดขึ้นได้ตลอดเนี่ยเจ้า ฝากไว้เนาะเจ้าเนาะ
แล้วก็ทางด้านของหลานของเจ้าของร้านเนี่ยฮะ นางสาวปางทิพย์นี่นะครับ เปิ้นก็ได้เปิดเผยออกมาว่านะครับ โอ้ มันเจ็บใจ๋ฮะ หาทำมาหากิ๋นก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ กว่าจะหาเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ บุหรี่กับเงินตี้หายไปนั่นก็เป๋นทรัพย์สินส่วนนึ่งแล้วนะครับ แต่แกอยากจะเยียะหื้อสังคมครับ ก็เลยตั้งค่าหัวเลยฮะ 5,000 บาทครับ อยากจะสะท้อนหื้อสังคมจ้วยกั๋นตระหนักนะครับ แล้วก็จับตั๋วขึ้นมาหื้อได้ โพสต์ประกาศทันทีเลยฮะ ว่าใผตี้สามารถแจ้งเบาะแสคนร้ายได้ พร้อมจะนำเงินรางวัล 5,000 บาท มอบหื้อกับผู้แจ้งเบาะแสทันทีนะครับ หลังจากก๋านจับกุม ซึ่งเจ้าตั๋วเองนั้นนะครับ ก็ยอมฮับนะครับ ต๋อนนี้ว่าระแวงระวังไปหื้อหมดนะครับ นอนไปก็ระแวงไปนะฮะ บ่มีความสุขในก๋านใจ๊ชีวิตแหมต่อไป ได้ยินเสียงหมาเห่าหน้าบ้านน้อยก็ตื่นนะครับ ผวาไปหื้อหมดนะครับ หลายคืนตี้ผ่านมาหลังจากมีก๋านก่อเหตุ และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็เป๋นแหมนึ่งเคสนะครับ ตี้เรียกได้ว่าช่วงนี้นั้นจะมีรายงานเกี่ยวกับก๋านลัก ก๋านขโมย ก๋านโจรกรรมนี่นะครับ เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง เป๋นข่าวกั๋นแทบจะกู้วันเลยนะครับ มันก็เป๋นกำถามตี้ว่า เอ๊ะ บ้านเฮาเมืองเฮานั้นมันเกิดอะหยังขึ้นครับ กับสภาวะก๋านตี้เป๋นกั๋นปัจจุบันนี้ จะเป๋นเพราะเศรษฐกิจมันพังพินาศ เพราะว่าพิษโควิดเศรษฐกิจพัง หรือว่าจะเป๋นเพราะอะหยังก็แล้วแต่นี่นะฮะ แต่ตี้ชัดเจนตี้สุดนั่นก็คือปี้น้องจาวบ้านนี่นะครับ ต้องอยู่กั๋นอย่างหวาดระแวงนะฮะ แต่ทุกวันนี้นะครับ อย่างไรก็ดีก็ในกรณีนี้เฮาก็ขอหื้อเจ้าหน้าตี้ตำรวจติดต๋ามตั๋วคนร้ายมาดำเนินคดีต๋ามกฎหมายหื้อเร็วตี้สุดครับ